ช่วงนี้นะคะช่วงของพาณิชย์บอกข่าวนะคะกับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะนายสุพลศรีทับทิมเป็นประจำทุกวันในรายการ เพชรบูรณ์บ้านเรานะคะตอนนี้ท่านพาณิชย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะข่าวสารเช้าวันนี้ของทางพาณิชย์มีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างคะ
ครับก็เป็นเรื่องแจ้งข่าวสารเรื่องราคาสินค้าเกษตรในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับ ในส่วนของข้าวนาปีเริ่มมีการออกสู่ตลาดแล้วเล็กๆน้อยๆนะครับยังไม่เยอะ ราคาข้าวแห้งนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ ในส่วนของ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนอันนี้ปลายฤดูแล้วนะก็หลายๆพื้นที่ที่มีน้ำพี่น้องเกษตรกรก็กำลังปลูกข้าวโพดฤดูแล้งอยู่นะครับในส่วนของ ข้าวโพดเลี้ยง สัตว์ชนิดฝัก อ่าตอนนี้ก็ สี่บาทหกสิบสตางค์ถึงห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ อ่าเมล็ดความชื้นสูงความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วก็ในส่วนของเมล็ดแห้งความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแต่ของเราเป็นปลายฤดูแล้วนะครับแทบจะหมดละ ในส่วนของ ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ผักชี หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับผักชีลงมาจากเมื่อวานร่วมสิบบาทนะครับ ผักชีลาวสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมขึ้นมาจากเมื่อวานห้าบาทต่อกิโลนะครับ พริกฮอตแดง ห้าสิบห้าถึงหกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียวสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของ อ่าถั่วฝักยาวสิบหกบาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ในส่วนของกะหล่ำ แปดบาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอก สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ แตงกวาแตงกวาขึ้นนะครับช่วงนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของราคาสุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์ม อ่า ก็ยังคงสี่เอ่อตอนนี้ราคาลงมานะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มลงมาเหลืออยู่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแต่ว่าราคาหมูชำแหละก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ อ่าหมูชำแหละ อ่าเนื้อแดง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมสามชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสันหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของราคาไข่ไก่นะครับ เบอร์ศูนย์ ห้าบาทถึงห้าบาทสิบสตางค์ต่อฟอง เบอร์หนึ่งสี่บาทเจ็ดสิบถึงสี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อฟอง เบอร์สองสี่บาทห้าสิบถึงสี่บาทหกสิบสตางค์ต่อฟอง แล้วก็เบอร์สามสี่บาทสามสิบถึงสี่บาทสี่สิบสตางค์ต่อฟอง ก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านพาณิชย์มากนะคะ
ครับผมครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ